สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไป ก็พาไปไกลหน่อยนะคะ ขับรถก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ยจากบ้านไปนะคะ ก็อันนี้มันจะเป็นสะพาน เขาเรียกว่าเป็นสะพานที่อันตรายที่สุดในโลกอะนะคะ สะพานที่อันตรายที่สุดในโลกมีอยู่ประมาณ10สะพานหรือ11สะพานนี่แหละนะคะ แล้วก็ที่แห่งนี้เป็นอันดับ3นะคะใน10หรือ11สะพานที่อันตรายที่สุดในโลกนะคะ ทำไมถึงบอกว่าเป็นสะพานอันที่อันตราย เพราะว่า สะพานนี้สูงนะคะ สูงมาก แล้วก็ คือเขาไม่มีที่กั้นแบบว่า กันคนกระโดดลงน้ำฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสะพานอันนี้ก็มีประวัติ คนกระโดดสะพานฆ่าตัวตายเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้บ่อยมากอะนะคะ ก็อันนี้เราก็จะถ่าย ทางที่เราเดินทางไปนะคะ ก็ ถนนก็แบบ ก็วันนั้นเป็นวันอาทิตย์อะนะคะ ก็จะมีแบบติดบ้างเป็นบางระยะอะนะคะ แล้วก็จะให้ชมวิวทิวทัศน์ สวยอะนะคะ สวย อันนี้ก็เพิ่งเคยไปครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเหมือน ต่างจังหวัดบ้านเรานะคะ ก็สวยอะค่ะ วิวทิวทัศน์ที่นี่มีต้นไม้เยอะนะคะ เยอะเยอะมากๆ แล้วก็ แบบรอบนอกเนี่ยมันเหมือน มันเป็นป่านะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเป็นป่าที่แบบเจริญแล้วอะนะคะ ราคาน้ำมันก็เริ่มลดลงบ้างนะคะ เนี่ยอันนี้เราก็จะเริ่มข้ามสะพานแล้วอะนะคะ <chuckles> ตอนขับรถยังเสียวเลยอะแต่ว่าเราลืมนะคะ ลืมมาเดินถ่าย สามีบอกว่าไปเดินคนเดียวนะ ไม่เดินด้วยนะ ก็กลัวความสูงนะคะ แต่เราก็ไม่รู้จะเดินได้หรือเปล่า แต่นี่เราถ่ายอยู่บนรถนะคะ ก็ใช้กล้องยื่นกล้องขึ้นไปบนหลังคานะคะ แล้วเราก็จะได้ให้เห็น <chuckles> มองลงไปแล้วแบบเสียวอะค่ะ ตอนข้ามสะพานก็ดีนะคะ มีแดดดี เราเนี่ยไปไหนทีก็บอกวันนั้นน่ะมันจะเป็นวันที่มันไม่ค่อยมีแสงแดดอะนะคะ บางทีก็มีแสงแดด บางทีก็ไม่มีวันนั้นตอนที่ไปถึงใหม่ๆก็มีแสงแดดนะคะ ก็สวยหน่อยก็แหมใจชื้น นึกว่าได้ภาพสวยแล้ว ที่ไหนได้อะต้องใช้ มือถือช่วยถ่ายนะคะ เพราะว่าถ้าใส่กล้อง 360 องศามันถ้าไม่มีแสงแดดอะไม่ค่อยสวยนะคะ มือถือก็จะ ช่วยได้หน่อยนึง เนี่ยน้ำแบบ น้ำเขียวเลยนะคะ มันเป็นชายหาดที่เล่นน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่า มันจะลึกลงไปเลยอะค่ะ เขาจะมาตกปลากันนะคะ เนี่ยก็ ทางมันจะเป็นทางลง เหมือนลงเขาอะนะคะ เดินลงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่เขาเดินเล่นด้วยนะคะ ก็สวนก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 4 กันยา 2565 นะคะ วันนี้ก็พามาชมทะเลอีกเช่นเคย แต่ว่า ก็จะมีสวนสาธารณะ ติดกับ ชายหาดด้วยนะคะ แล้วก็มีสะพานที่แบบ ข้ามน้ำ แบบสูงเลยนะคะ อันนี้ก็ อยู่ห่างจากบ้านพอสมควรนะคะ ก็ขับรถมาประมาณชั่วโมงครึ่ง ดูป่าบอกว่า มีต้นไม้แบบเยอะมากนะคะ ก็ อันนี้เราใช้มือถือ ถ่ายนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในร่มก็จะแบบ ถ้าใช้กล้อง 360 องศามันจะมืดหน่อยนะคะ ก็ ใช้กล้อง มือถือนี่ก็โอเคหน่อย ตอนนี้เราก็เดิน ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำละ แล้วเราก็จะเห็นสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้ อยู่ ไกลหน่อย นี่เราก็มาลงมาตรงถึงตรงข้างล่างแล้วนะคะ ตอนแรกเราก็นึกว่า เขาจะเล่นน้ำได้อ๋ออันนี้มันไม่ใช่นะคะชายหาดที่แบบว่า พอลงไปหน่อยแล้วมันจะลึกลงไปเลยเขาจะชอบมาตกปลากันนะคะ ก็ <laughs> ตอนแรกเราก็พูดในวิดีโอนะคะแต่ว่าเสียงมันใช้ไม่ได้ก็เลยต้องตัดเสียงในวิดีโอออกแล้วก็มาพูดเอาตอนที่เรามาตัดต่อนะคะ ก็เสียงคลื่นก็แรงนะคะ น้ำใสนะคะ น้ำใสมาก น่าเล่นมาก แต่ว่าตอนนี้มันเล่นไม่ค่อยได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าน้ำมันเย็นแล้วก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ต้นเดือนกันยาเนี่ย พอโรงเรียนเริ่มเปิดเนี่ย อากาศที่นี่ก็จะ ไม่ค่อยร้อนละ ก็จะเริ่มเข้าหนาวแล้วนะคะ ลมหนาวเริ่มมาแล้ว ตอนเช้าๆเนี่ยรู้เลยว่าหนาวนะคะ พอตอนบ่ายๆมีแดดก็จะร้อน เริ่มร้อนหน่อยนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้อากาศกำลังเปลี่ยนนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะเนาะ เพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นหวัดหรือไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย ก็พอดีมีคน เขาฝากฟ้าทลายโจรมาจากเมืองไทยนะคะ พอเรารู้สึกว่าเหมือนจะเป็นหวัดอะไรเงี้ย ก็กินไป1แคปซูลก็โอเคนะคะ ดีขึ้น ก็ แต่พูดถึงว่ามันจะเป็นอาการของโควิดมันไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ เราไม่ได้เจ็บคอหรือ แต่ว่ามันเหมือนนะคะ เหมือนอาการจะเป็นหวัดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยพอเรากินเข้าไปมันก็ช่วยได้ค่ะ ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อน พอพระอาทิตย์ตกมันก็จะเริ่มเย็นนะคะ ก็ เนี่ยชายหาดของเขาก็จะเป็นชายหาดเล็กๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินนะคะทรายไม่ค่อยมี ไม่เหมือนที่อื่นที่เราไปเพราะว่าบางที่มันก็จะมีทรายเหมือนชายหาดที่เขาให้เล่นน้ำได้แต่ว่าตรงนี้น่าจะเล่นไม่ได้นะคะน่าจะลึกลงไปเลย ก็ ทะเลที่นี่มันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ บางที่ก็จะเล่นน้ำได้บางที่ก็เล่นน้ำไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาตกปลากันแต่ว่าไม่เห็นมีใครได้เลยนะคะ <laughs> ปลาสงสัยปลาหนีน้ำเย็นแล้วมั้ง ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกข้อมูลของสะพานนะคะความสูงจากน้ำ ถึงถนนเนี่ยประมาณ180ฟุตนะคะแล้วก็หรือ55เมตร ขึ้นอยู่กับกระแสน้ำด้วยนะคะน้ำขึ้นน้ำลง แล้วก็สวนสาธารณะอันนี้ ชื่อ Deception Pass นะคะ มีการกำหนดที่สำคัญและเป็นเอกลักษณ์ เป็นสวนสาธารณะที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในรัฐวอชิงตัน ที่มีมากกว่า200แห่งนะคะ แต่สวนแห่งนี้ได้รับ มากกว่าจุดที่อยู่ด้านบน สำหรับหนึ่งทัศนียภาพที่ช่างน่าอัศจรรย์ด้วยสะพานที่น่าตื่นตาตื่นใจ เส้นทางหน้าผาและอ่าวชายหาด อุทยานแห่งนี้มีพื้นที่ 3,854 เอเคอร์ หรือ 9,750 ไร่นั่นเองนะคะ ครอบคลุมทั่วทั้ง สองเกาะ ด้วยสะพานอันน่าอัศจรรย์ ที่ทอดยาวอยู่ 77,000 ฟุตนะคะ หรือว่าเกือบ 15 ไมล์จากชายฝั่งน้ำเค็ม แล้วก็ชายฝั่งน้ำจืด 33,900 ฟุต ตลอด 3 ทะเลสาบเลยนะคะ แล้วก็สะพานแห่งนี้ติดอันดับ 3 <laughs> ใน 11 สะพานที่อันตรายที่สุดในโลกด้วยนะคะ ก็เป็นสะพานที่น่ากลัวนะคะ ก็แต่ละประเทศเขาก็จะ แบบคัดมาว่าตรงไหนมันน่าอันตรายน่ากลัวนะคะ เนื่องจากว่าสะพานนี้นะคะ มันเป็นสวนสาธารณะที่จะต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนบัตรจอดรถหรือว่าบัตรเข้ามาชมสวนสาธารณะ เวลาจอดเราจะต้อง ติดบัตรหรือว่าแขวนบัตรเอาไว้นะคะ เขาเรียกว่า Discover Pass แล้วก็เราสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ การใช้งานของDiscover Pass นี้ ต่อวันก็ถ้าเราไม่ได้ซื้อเป็นปีก็เขาคิดเป็นวันละ 10 ดอลลาร์นะคะ หรือถ้าเราซื้อรายปีเนี่ยก็ประมาณ 35 ดอลลาร์นะคะต่อปี นี่ก็เราก็ถ่ายให้ดูตอน ช่วงขากลับด้วยนะคะ ก็เราจะให้เห็นแต่ละฝั่งแต่ละฝั่ง แต่สวยจริงๆนะคะ มองข้างบนไป แล้วก็ น้ำน่าจะลึกมากนะคะ น้ำเขียวน้ำเขียวเลยนะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามให้เยอะๆนะคะ เพราะว่า จะได้ชมคลิปใหม่ๆของเรา เวลาเราออกคลิปใหม่ไปนะคะ จะได้ชมทันที ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กด Subscribe ให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ยอดน้อยมากเลย ก็แต่ยอดของชั่วโมงก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ มาห่วงตรงยอด Subscribe นี่แหละค่ะ ก็น้อยมากนะคะ ก็ยังไงก็ฝากช่วย ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ก็แต่ละคลิปแต่ละคลิปนี่ก็บางทีก็เดินทางไกลนะคะ ก็เนี่ยอยากจะไปเมาท์เรเนียเหมือนกันแต่ว่า ก็ขี้ <laughs> เกียจนั่งรถบบ3 ชั่วโมงนะคะ ก็ ยังไงก็ฝากกำลังใจไว้ให้เราหน่อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ